ส่วนคุณชายเล็กรัชชานนท์บอมธนินก็ได้เวลาเริ่มงานใหม่ของเขาแล้ว ส่วนจะใช่ละครเรื่องใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงรองานละครเรื่องใหม่ของคุณชายรัชชานนท์บอมธนินแฟนๆ ก็ไม่เหงาค่ะ เพราะมีงานชิ้นพิเศษพิเศษออกมาเป็นกำไรให้ดูกันเรื่อยๆ ล่าสุดก็เลยโดดไปเป็นพระเอก MV ในเพลงช้ำรักมาแรงที่สุดพศนี้ ไม่อยากจะรับรู้เพลงดังจากวง ETC ค่าย iWave ค่ะ แฟนๆ จะได้เห็นอีกลุคที่ต้องไม่เชื่อสายตาตัวเองว่า จากคุณชายขี้อ้อนสุดเจ้าชู้ จะมาเป็นพ่อหนุ่มช้ำรักอกหักสาวทิ้งได้สะเทือนใจที่สุด งานนี้สารภาพเลยว่ามาจาก inner ล้วนๆ อ้าวเข้าข่ายดาราขาขึ้น Lucky in Game Unlucky in Love ไปอีกคนแล้วเหรอคะเนี่ย
ส่วนมากอินบทเศร้าอ่ะเพราะว่ามันแบบมีความทรงจำที่ฝังใจไง
ประมาณนี้ใช่ไหม
มันก็เริ่มไม่ค่อยดีนิดหน่อยประมาณแบบอย่างคล้ายๆอารมณ์ประมาณนี้แหละ
ไม่น่าเชื่อนะเราหลอกหักด้วย
อืม โอ้โห
อ่า
จริงๆหน้าตามันไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ซอยเปี่ยวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มันอยู่ที่นิสัยครับ
อ่า
โอเคมากเลยครับ ดีมากเลยฮะ เดี๋ยวหวังว่ามิวสิกวิดีโอจะช่วยให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ
ครับผม ETC ก็ฝากติดตามชม MV นะครับไม่อยากจะรับรู้นะครับเร็วๆนี้นะครับไม่นานเกินรอครับขอติดตามชมกันครับ